ไหน คนที่อยากเจอฉัน
แป๊บนะเฮีย
แกโทรบอกพี่ชยุทธเหรอว่าฉันอยู่ที่นี่
พอดีเฮียชยุตก็โทรมาหาผม ผมก็เลยบอกเฮียชยุตว่าเฮียอยู่ที่นี่วันนี้
ก็พี่โทรหานายต้องหลายสาย นายก็ไม่ยอมรับสายพี่เลยอ่ะ อีกอย่างพี่อยากรู้ว่า พวกค่ายเพลงเขาทำงานกันยังไงด้วย
ที่ผมไม่ได้รับโทรศัพท์พี่ เพราะผมยุ่งเรื่องบริษัทใหม่อยู่ พี่ก็รู้นี่ ว่าผู้บริหารคนเก่า เขาสร้างปัญหาไว้แค่ไหน
ต่อให้นายจะยุ่งแค่ไหน นายก็ควรจะหาเวลาไปคุยกับน้าอุไรเรื่องการตัดสินใจของนายด้วย แค่นี้ปัญหาในบ้านก็มากพออยู่แล้ว อย่าให้ปัญหาในบ้านต้องเพิ่มขึ้นเลยนะ
คุณเป็นใครเนี่ย
เขาจะเจอเราไม่ได้
ผมว่ามีอะไรไปคุยในห้องผมดีกว่าไหมครับ
ก็ดี
เจอเราไม่ได้
อ้าว หายไปไหนแล้ว
มีอะไรหรือเปล่า
เฮียพาผู้ช่วยมาด้วยนะ เมื่อกี้ยังอยู่ในห้องอยู่เลย คุณชวนไปไหนแล้วเนี่ย
เออฉันขอโทษนะคะ พอดีมีธุระด่วน ฉันก็เลยต้องรีบกลับก่อน
แล้วคุณออกไปทางไหน ทำไมไม่เห็นสวนกับผมเลย
มีประตูอยู่ข้างสวน ฉันก็เลยใช้ประตูนั้น ตอนนี้ฉันออกมาแล้วค่ะ
คุณ คุณชน เดี๋ยวผมไปดูผู้ช่วยผมก่อน เหมือนจะเกิดอุบัติเหตุ
เฮีย ผมไปด้วยเฮีย
คุณทำไมเดินไม่ดูทางเลยฮะ มันอันตรายรู้ไหมเนี่ย
ฉันขอโทษค่ะ
คุณเจ็บขานี่คะ
เอ่อ ไม่ใช่เพราะคุณหรอกค่ะ ฉันเจ็บขาอยู่แล้ว
แน่ใจนะ ไม่ใช่มาบอกฉันว่าคุณเจ็บทีหลังแล้วก็มาเรียกร้องเอาอะไรจากฉันนะคะ
ฉันรีบร้อน ฉันผิดเอง ไม่ใช่เพราะคุณหรอกค่ะ เอ่อ คุณไม่ได้ผิด จบนะคะ
อ้าวเมย์ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
พอดีเมื่อกี้เมย์เกือบ อ้าว เมื่อกี้เมย์ขับรถเกือบชนผู้หญิงคนนึงนะคะเมื่อกี้
ใช่ผู้หญิงที่ใส่เสื้อคลุมสีเหลืองหรือเปล่า
ที่เขาเจ็บเจ็บขาปะครับ
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใครเหรอคะ ทำไมดูเป็นห่วงกันขนาดนั้นเลยล่ะ
คุณชลพรรษาครับพี่เมย์ เขาเป็นผู้ช่วยเฮกษะ
ใช่เขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนล่ะ
เออค่ะ
คุณอยู่ไหน
อ๋อ ตอนนี้ฉันกำลังขึ้นแท็กซี่แล้วค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ พรุ่งนี้ฉันต้องเข้าออฟฟิศแต่เช้า
เป็นไงเหรอ
ลูกน้องผมกลับไปแล้ว
อ้าว เหรอ
บัคกะบูอินเตอร์